นี่คือสมาร์ทวอชยี่ห้อ Black Shark แบรนด์ที่โด่งดังจากสมาร์ทโฟนสาย gaming ดีไซน์ดุดัน แข็งแกร่ง ทนทาน มาตรฐานระดับการทหาร กันน้ำกันฝุ่นระดับสูงสุด แบตอึดใช้งานได้นานถึง 21 วัน มี AI Chatbot ด้วย นี่คือ Black Shark GS3 และ Black Shark GS3 Sport
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้นะครับพี่หลามจะมารีวิวอะไรที่เป็นฉลามฉลามสักหน่อยแม่เข้ากันมากๆเลยนะครับ นี่คือสมาร์ทวอชยี่ห้อ Black Shark ครับ Black Shark คือฉลามดำส่วนพี่หลามก็คือพี่หลามใส่เสื้อดำ เรียกว่าเข้าคอนเซปต์เป๊ะๆเลยนะครับ ถ้าพูดถึงในวงการสมาร์ทวอชด้วยกันนะครับแบรนด์ Black Shark นี่อาจจะเป็นน้องใหม่หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อ แต่ถ้าไปถามอีกวงการหนึ่ง ไปถามวงการโทรศัพท์มือถือ Black Shark นี้เป็นที่รู้จักดีเลยครับ เพราะว่าเขาเคยทำตลาดเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นสาย gaming ยี่ห้อ Black Shark มาแล้วโอ้โหได้รับความนิยมจากเหล่าเกมเมอร์มากมายนะครับ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น joy control ไว้เสียบใช้เล่นกับโทรศัพท์มือถือ ชุดพัดลมระบายความร้อนที่ไปเกาะด้านหลังมือถือ นั่นคือสิ่งที่ Black Shark เชี่ยวชาญและทำมาก่อน จริงๆ บริษัทเขาเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ เป็นบริษัทเทคโนโลยีจากประเทศจีน แล้วก็ช่วงหลังมาเนี่ยหันมาเข้าสู่วงการสมาร์ทวอชเคยสร้างรุ่นหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้เป็นรุ่นสร้างชื่อของเขาเลย นั่นก็คือ Black Shark S1 Pro โอ้โห รุ่นนั้นได้รับความนิยมแจ้งเกิดเลย วันนี้ครับ มาในคอนเซปต์ที่ว่า The Game Changer เปลี่ยนให้เหนือกว่า นี่คือ Smart Watch Black Shark GS3 Series ที่อัปเกรดมากขึ้นกว่าเดิม เดิมกระจกหน้าจอทั่วไป อัปเกรดกระจกหน้าจอเป็น Gorilla Glass 3 รุ่นก่อนไม่รองรับ GPS รุ่นนี้ Built-in GPS รองรับถึง 5 เครือข่ายดาวเทียม รุ่นก่อนไม่มีมาตรฐานความทนทาน รุ่นนี้อัปเกรดมาตรฐานความทนทาน ระดับทางการทหาร Military Standard 810H รุ่นก่อนกันน้ำกันฝุ่น IP68 รุ่นนี้มาตรฐานการกันน้ำอัปเกรดขึ้นไปอีก รองรับทั้ง IP69K และทนต่อแรงดันน้ำถึงระดับ 5 ATM แบตเตอรี่เดิมความจุ 300 มิลลิแอมป์รุ่นนี้อัปเกรดความจุเพิ่มขึ้น 470 มิลลิแอมป์ทั้งหมดนี้มาในราคาเท่าเดิม เจ๋งไหมครับ วันนี้รีวิวให้ดู 2 รุ่นด้วยกัน Black Shark GS3 และ Black Shark GS3 Sport เรามาดูรายละเอียดกันทีละรุ่นเลยนะครับ เริ่มต้นจาก Black Shark GS3 นะครับที่อยู่ในข้อมือผมตอนนี้นี่เหมือนเลยไหมตั้งขาตั้งอยู่นะ แต่เหมือนใส่อยู่ในข้อมือเลย <laughs> ดีไซน์ของ Black Shark GS3 เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบ Rugged นะครับ Rugged คือแข็งแกร่งทนทานบึกบึน โดยที่จะมี 2 สีให้เลือกด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสีดำกับสีเขียว สีเขียวนี่เป็นเขียวแบบทหารเลยนะครับ ก็จะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง เรียกว่าใส่แล้วเท่ ยุคนี้เนี่ยผู้หญิงบางคนแขนเล็กๆ ก็ชอบใส่นาฬิกาเรือนใหญ่ ๆ ดูสวนทางกับข้อมือเขา มันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง ตัวเรือนและหน้าจอเนี่ยผลิตจากวัสดุไฟเบอร์กลาสนะครับ น้ำหนักเบาแข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบาเพียง 44.9 กรัมไม่รวมสายนะครับ แล้วก็ทนทานต่อการกัดกร่อน ทั้งหมดบนตัวเรือนเนี่ยมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 3 ปุ่ม ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ปุ่มบนสุดเป็นปุ่มเรียกแอป กดอีกทีหนึ่งก็จะกลับมาหน้า home ปุ่มกลางเนี่ยเป็น Digital Crown นะครับ ซึ่งเป็นรูปโลโก้ Black Shark เลย กด 1 ครั้งเป็นการเปิด app list แล้วก็ใช้หมุนเลื่อนเมนูขึ้นลงได้ ถ้าจะเปลี่ยน Watch Face ก็หมุนจาก Digital Crown นี้ได้เลยนะครับ ข้อดีของปุ่ม Digital Crown นี้คือเวลาเราใช้งานแล้วเปียกน้ำหรือเราใช้ว่ายน้ำอยู่นะครับ เราอาจจะ touch screen หน้าจอไม่ติดนะครับ ก็ใช้ปุ่ม Digital Crown ตรงนี้ในการสั่งงานแทน ส่วนปุ่มล่างเป็นการเปิดโหมดออกกำลังกายครับ ในกล่องของ Black Shark GS3 นะครับเขาจะให้สายนาฬิกามาถึง 2 เส้นด้วยกัน เส้นแรกเนี่ยจะเป็นติดอยู่ที่ตัวนาฬิกาเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นสายซิลิโคน ตัวนี้เนี่ยจะให้ความนุ่มนวลในการใส่ยืดหยุ่นได้ แล้วก็เหมาะสำหรับการใส่ออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าสายซิลิโคนแบบนี้เวลาเปียกนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาทำความสะอาดง่ายด้วย กับอีกเส้นหนึ่งที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้เป็นสายไนลอนครับหรือที่เรียกว่า woven strap ก็เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันสำหรับคนที่ไม่อยากใส่สายซิลิโคนนะครับในช่วงเวลากลางวัน เพราะว่ามันอาจจะอบจนกระทั่งเหงื่อออกใต้สายได้ใช่ไหมครับ ก็ใส่เป็นสาย woven strap หรือสายไนลอนแบบนี้แทนจะเย็นสบายกว่า
และสายแบบนี้นะครับ ถ้าจะเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายก็ทำได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเป็นวัสดุที่ออกแบบมาให้ระบายอากาศได้แห้งไว
ในขณะที่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ Black Shark GS3 Sport ตัวนี้ดีไซน์จะออกไปแนว street fashion มากกว่า จะไม่ได้เน้นความบึกบึนมาก วัสดุต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่รุ่นนี้จะมีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกัน มีสีม่วง โอ้โห สีม่วงนี่เป็นตัวเรือนขาว เรียกว่าสลับม่วงขาวเลยนะครับ สว่างสดใสมากๆ แล้วก็สีดำล้วน แล้วก็ตัวนี้ครับดำส้ม นี่ถ้าถามผมนะ ตัวนี้สวยสุด นอกจากดีไซน์ที่แตกต่างจาก GS3 แล้วนะครับ สิ่งที่แตกต่างอย่างหนึ่งก็คือ ตรงปุ่มกลางของตัวนี้นะครับ จะไม่มี Digital Crown ก็คือเราจะได้เป็นไฟฉาย LED มาแทน ซึ่งไฟฉายตัวนี้ปรับความสว่างได้ 4 ระดับ แล้วก็สั่งให้มันกระพริบได้ด้วย มันเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายครับ ตอนกลางคืนเนี่ยใช้เป็นไฟส่องสว่าง เพื่อให้รู้ว่า เอ๊ะ เรากำลังออกกำลังกาย มีคนวิ่งออกกำลังกายผ่านมานะ ปรับความสว่างได้ 4 ระดับ หรือจะใช้เป็นสัญญาณกระพริบเพื่อขอความช่วยเหลือเพื่อส่งสัญญาณบอกคนก็ได้ ในกล่องของ GS3 Sport นะครับจะมีสายซิลิโคนมาให้อีกเส้นหนึ่งเป็นสีดำสำหรับคนที่อยากได้ดำล้วนไม่อยากได้สายสีส้มก็เปลี่ยนเป็นสีดำได้ครับ
เรื่องของการกันน้ำนะครับ Black Shark GS3 กันน้ำกันฝุ่นในระดับ IP69K และ Black Shark GS3 Sport ทนแรงดันน้ำได้ถึง 5 ATM
มีความแข็งแกร่งทนทานครับเพราะว่าผ่านการทดสอบระดับมาตรฐานทางการทหารมาเรียบร้อย Military Standard 810H ทดสอบด้วยวิธีการถึง 15 รูปแบบด้วยกันทำให้ทั้ง2รุ่นนี้มีความแข็งแรงทนทานนะครับทนต่ออุณหภูมิร้อนจัดทนต่ออุณหภูมิเย็นจัดทนต่อการตกทนต่อการกระแทกทนต่อการกดทับเรียกว่าเอารถวิ่งเหยียบยังทนได้
กระจกหน้าจอนะครับ Black Shark GS3 เนี่ยใช้กระจกเป็น Gorilla Glass 3 ส่วน Black Shark GS3 Sport ใช้กระจกเป็น 8H Panda Glass ซึ่งให้ความแข็งแรงทนทาน ทนต่อแรงกระแทกและรอยขีดข่วน
ด้านในนะครับก็จะเป็นหน้าจอซึ่งเป็นจอชนิด AMOLED ขนาด 1.43 นิ้วนะครับความละเอียดของหน้าจอก็จะเป็น 466 x 466 พิกเซลโดยที่สเปคของจอตัวนี้นะครับจะมีความสว่าง 600 nit refresh rate 60 Hz นะครับทำให้จอ AMOLED ตัวนี้นะครับมีความสว่างสีสันสดใสคมเข้มแล้วก็ทัชสกรีนไหลลื่นมากๆซึ่งการควบคุมหน้าจอนะครับเราก็สามารถเรียกดูแผง Control Center หรือว่าปรับ setting ต่างๆนะครับจะปรับความสว่างหน้าจอจะเปิดโหมดห้ามรบกวนโหมดแจ้งเตือนบนนาฬิกาถ้าเป็นตัว GS3 Sport ก็จะเลือกเปิดเป็นไฟฉายหรือว่าเปลี่ยนภาษานะครับที่ตัวนาฬิกาจะปรับรูปแบบเมนูหลักให้เป็นเมนูแบบเรียงแถวเดียวหรือจะเป็นแบบลานแบบลูกกลิ้งก็ทำได้ปัดขึ้นเป็นการเรียกดู notification ครับปัดไปทางขวาเปิดรายชื่อ contact list เปิด music player แล้วก็เรียก AI Shark GPT ออกมาใช้งานปัดซ้ายเรียกดูกิจกรรมในแต่ละวันนะครับดูข้อมูลการเดินการเผาผลาญพลังงานระยะทางวัดการนอนอัตราการเต้นของหัวใจวัดออกซิเจนในเลือดตัวบอกสภาพอากาศและสามารถเพิ่มฟังก์ชันอื่นๆได้ Smartwatch Black Shark รุ่น GS3 และรุ่น GS3 Sport ตัวนี้นะครับทั้ง 2 รุ่นมีการอัปเกรดระบบ GPS เพื่อจับพิกัดดาวเทียมนะครับจากรุ่นเดิมที่ไม่มีนะครับมาคราวนี้รองรับพิกัดดาวเทียมถึง 5 ระบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็น GPS GLONASS Galileo เปยโตและ QZSS นะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถวัดระยะทางนะครับแล้วก็บันทึกเส้นทางที่เราออกกำลังกายได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวจะมีต่างกันนิดเดียวนะครับในเรื่องของบลูทูธนะครับเพราะว่า GS3 เนี่ยจะรองรับบลูทูธเวอร์ชัน 5.3 แต่ GS3 Sport เนี่ยจะรองรับบลูทูธ 5.4 แต่ก็ใกล้ๆกันครับ ต่างกันนิดเดียว มีฟีเจอร์ Bluetooth Calling และ ENC นะครับ หรือว่า Environment Noise Cancellation สามารถตัดเสียงรบกวนได้ ให้คุณภาพเสียงที่คมชัด คุยโทรศัพท์ผ่านสมาร์ทวอชรับสายวางสายและโทรออกได้นะครับ มี Dial Pad ให้เราสามารถกดเบอร์โทรศัพท์ได้ หรือจะเรียกโทรจากรายชื่อผู้ติดต่อที่เซฟเอาไว้ก็ได้ ปริมาณความจุแบตเตอรี่นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัว Black Shark GS3 เนี่ยจะมีแบตเตอรี่ 470 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งจะใช้งานได้นานสูงสุดก็คือ 21 วัน ส่วน Black Shark GS3 Sport นะครับ จะมีแบตเตอรี่น้อยกว่าเล็กน้อยครับ 400 มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานสูงสุด 18 วัน
ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับมีโหมดออกกำลังกายให้เลือกมากกว่า 100 โหมด โดย GS3 รองรับ 100 โหมด และ GS3 Sport รองรับ 120 โหมด
ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบ indoor หรือ outdoor นะครับ หรือจะเป็น street sport ก็มีวิ่งเดิน treadmill ปั่นจักรยาน โยคะ บาสเกตบอล สเก็ตบอร์ด ฟุตบอล เก็บข้อมูลและสถิติได้อย่างละเอียด และยังมีฟังก์ชันการตรวจวัดสุขภาพแบบครบถ้วนเลย ตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด วัดการนอนหลับ วัดความเครียด แจ้งเตือนการนั่งนาน แจ้งเตือนการดื่มน้ำ และติดตามรอบเดือนของคุณผู้หญิง ต่อไปจะเป็นจุดเด่นที่มีในแต่ละรุ่นนะครับ เริ่มต้นที่ Black Shark GS3 นี้ก่อนนะครับ นี่คือฟีเจอร์ที่ไม่เคยมีในสมาร์ทวอทช์ตัวไหนมาก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือโหมดเกมครับ โหมดเกมหมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่ว่าเราจะเล่นเกมบนมือถือ เราจะเล่นเกมบนคอม หรือเราจะเล่นเกมอะไรก็ตามแต่ เราใส่สมาร์ทวอทช์ไว้ที่ข้อมือของเรา เขาจะวัดสภาวะในการเล่นเกมของเราครับว่าอัตราการเต้นของหัวใจเราเป็นยังไงนะครับ มีความเครียดสูงหรือเปล่า นั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถ แล้วก็จับเวลาว่าเราเล่นเกมนานแค่ไหน ถ้าเราเลือกเปิดโหมดเกมนี้แล้วเล่นเกมนะครับ เขาจะวัดค่าเหล่านี้ออกมาเพื่อช่วยเตือนเราครับ เตือนเราว่าอุ๊ยขณะนี้คุณกำลังตื่นเต้นเกินเหตุนะ หัวใจคุณเต้นแรงเกินไปแล้ว ควรจะหยุดพักสักแป๊บ หรือว่าใจเย็นๆลงสักหน่อย หรือความเครียดขึ้นสูง หัวร้อนเลยเล่นเกมแพ้นะหรือว่าสนุกสนานเกินไปนะครับหรือถ้าเล่นเกมเป็นระยะเวลานานเกินไปนะครับเขาก็จะแนะนำให้เราหยุดพักผ่อนบ้างนะครับเพื่อไม่ให้มีผลเสียต่อร่างกายนั่นเองและฟีเจอร์เด็ดที่อยู่ใน Black Shark GS3 นะครับนั่นก็คือ AI ครับ นี่คือสมาร์ทวอชที่มี AI อยู่ในข้อมือคุณเลยนะครับ ชื่อของเขาเนี่ยคือ Shark GPT นี่เป็นไง ชื่อคล้ายๆ Chat GPT ด้วยนะ แต่นี่ไม่ใช่ นี่คือ Shark GPT เป็น AI Chatbot นะครับที่สามารถพูดคุยกับเราโต้ตอบด้วยเสียงได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆครับ เพียงแค่ปัดขวาที่หน้าเมนูนะครับ แล้วเลือก AI Shark GPT จากนั้นก็กดปุ่ม Start ครับ แล้วสามารถพูดคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ ถามได้ตอบได้เป็นแชทบอทที่ถูกเรียนรู้มาแล้วให้ตอบคำถามเรานะครับ เอาไว้คุยเล่นสนุกๆแก้เหงาได้เลย แต่ไม่ใช่แค่ Black Shark GS3 ที่จะมีความพิเศษนะครับ ตัว GS3 Sport ก็มีความพิเศษในตัวของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือมีเมนูเกมครับ นี่คือสมาร์ทวอทช์ที่มีเกมให้คุณเล่นอยู่บนข้อมือคุณได้เลย แล้วเขามีหลายเกมให้เลือกด้วยนะ ยกตัวอย่างสัก 4 เกมแล้วกันครับ จริงๆมีเยอะกว่านั้น อย่างเกม 2048 ตัวนี้เป็นเกมฝึกสมองครับ ปัดซ้ายปัดขวารวมตัวเลขให้ได้ 2048 เกม Young Bird ลักษณะคล้ายๆกับ Flappy Bird เลยครับ คอยแตะเพื่อไม่ให้นกตกหรือว่าชนท่อนะครับ ให้นกบินสูงอยู่เสมอ เกมแฮมสเตอร์ครับ เป็นเกมทุบตัวตุ่น แต่คราวนี้เราจะทุบแฮมสเตอร์แทน ถ้าโดนระเบิดเท่ากับเราแพ้เลย เกม Battleship ลักษณะคล้ายๆ Space Invader นะฮะยิงยานมนุษย์ต่างดาวแล้วคอยหลบกระสุนให้ได้ สนุกดีครับแต่ละเกมที่เขาให้มา
แอปพลิเคชันที่ใช้เชื่อมต่อกับสมาร์ทวอทช์ทั้ง 2 รุ่นนี้ Black Shark GS3 ใช้แอป Sharkware ส่วน GS3 Sport เนี่ยจะเป็นแอปที่ชื่อว่า Shark Fit Life ครับ
ต่างกันเล็กน้อย แต่เปิดมาเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ เปิดแอปมาหน้าแรกนะครับ เมนูด้านล่างซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่แสดงผลวัดค่าต่างๆ เป็น status บอกให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะการเดินนะครับ หรือว่าประวัติการออกกำลังกาย แล้วยังมีประวัติของโหมดเกมด้วย คือเขาสามารถวัดค่าในขณะที่เราเล่นเกมบนโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้ววัด heart rate วัดความเครียด แล้วก็คอยแจ้งเตือนเราว่าอู้ตอนนี้กำลังหัวร้อนเลย ช่วยหยุดพักสักนิดนึงได้ไหมดื่มน้ำสักหน่อยเถิดนี่เป็นไง ดูแลสุขภาพของสายเกมเมอร์ได้ด้วยนะครับ วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ถ้าคุณใส่นอนนะครับ ก็วัดประวัติการนอน วัดข้อมูลการนอนได้ด้วย อยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลย โดยเราสามารถเลือกดูได้นะครับ จะดูเป็นวันเป็นสัปดาห์ เป็นเดือนสามารถดูได้เลย เมนูที่2นะครับจะเป็นโหมดสปอร์ตซึ่งเราสามารถเลือกโหมดการออกกำลังกายได้ มีทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะครับ แบ่งออกเป็นชนิดของการออกกำลังกายนั่นก็คือ running cycling climbing แล้วก็ indoor โดยเริ่มแรกเราให้เซตเป้าหมายก่อนนะครับ ว่าเราต้องการออกกำลังกายเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ จะ 60 นาที 30 นาที หรือจะตั้งเป็นแคลอรี่ว่าเราต้องการเผาผลาญแคลอรี่จำนวนเท่าไหร่นะครับ เลือกตั้งเป้าหมายเอาไว้ หลังจากนั้นเริ่มกด start ในตัวแอปนะครับ เขาก็จะติดตามเส้นทางที่เราออกกำลังกายไปนะครับ ดูแผนที่ได้ ดูการวัดค่าต่างๆได้ มีฟังก์ชันอย่าง track play ตัวนี้สามารถย้อนดูสถิติที่เราออกกำลังกายผ่านมาแล้ว ย้อนตาม route เส้นทางได้ว่า ตรงจุดนี้ Heart rate เป็นยังไงตรงจุดนี้ระยะทางความเร็วเป็นเท่าไหร่ ส่วนเมนูที่ 3 นี่จะเป็นการตั้งค่านาฬิกาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Watch Face Gallery จะมี preset หน้าปัด Watch Face หรือว่าหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลยนะครับ เลือกตามลุคการแต่งตัวของเราได้เลย เลือกการแจ้งเตือนแอปนะครับ ถ้าไม่อยากให้แอปนี้แจ้งเตือนก็สั่งปิด notification ได้ เปิดปิดการโทรเข้าออกผ่านนาฬิกาก็ทำได้ จะ sync contact เข้านาฬิกาทำได้ตรงนี้เลยครับ กดบวกที่มุมขวาบนแล้วเพิ่มรายชื่อเข้าไปได้เลยนะฮะ สะดวกมากๆ มีการทำสิ่งที่เรียกว่า calibrate สัญญาณ GPS เพื่อความแม่นยำด้วยนะครับ เขาเรียกว่า positioning assist มันจะทำให้เราสามารถปรับแต่งจูนตำแหน่งของเรากับตำแหน่ง GPS ให้ตรงกันเพื่อเพิ่มความแม่นยำได้ แล้วก็สามารถสั่งควบคุมกล้องนะครับ กดชัตเตอร์ถ่ายภาพได้ แต่คุณต้องใช้แอปกล้องจากตัวแอปที่ใช้กับนาฬิกาตัวนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะสามารถสั่งถ่ายภาพได้สำหรับคนที่เป็นสายลงทุนเล่นหุ้น เกาะติดข้อมูลหุ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ มีเมนูสต็อกให้ด้วยนี่นะฮะ เราสามารถดูข้อมูลหุ้นที่เราสนใจนะครับ โดยที่เพิ่มเข้าไปในนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ตัวนี้ได้ถึง 5 ตัวด้วยกัน 5 ข้อมูลด้วยกัน นอกจากนั้นก็ดูนาฬิกา World Clock Set Time Zone ต่างๆ ได้ อันนี้มาตรฐานอยู่แล้ว ทีนี้ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยในแอปพลิเคชัน เพราะว่าอย่างตัว GS3 Sport เนี่ยนะครับเขาก็จะมีโหมด training นะครับสำหรับสายออกกำลังกาย บางคนเนี่ยอยากได้คำแนะนำในการออกกำลังกายนะครับเพื่อที่จะสร้างคอร์สให้ตัวเองนะครับ คุณก็สามารถเข้ามานะฮะถ้าคุณใช้ GS3 Sport จะมีเมนู Training ขึ้นมา แล้วคุณก็เลือกได้ว่าจะเอาเลเวล1เลเวล2เลเวล3จะออกกำลังกายส่วนไหนเขาก็จะมีคำแนะนำขึ้นมาบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างในการออกกำลังกายส่วนนั้น หรือถ้าเป็น Black Shark GS3 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างตรงที่ว่าเขามี AI ให้ใช้งานด้วยครับ นี่เดี๋ยวนี้ Smart Watch มี AI ด้วยนะครับ เราใช้ AI ทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวแรกคือ AI Generate Watch Face ถ้า Watch Face ที่เขามีอยู่ คุณเลือกแล้วยังไม่ถูกใจคุณ คุณสามารถให้ AI เนี่ยสร้าง generate Watch Face ขึ้นมาได้เลยนะครับ ซึ่งเข้าไปได้ที่ Watch Face Gallery นะครับ แล้วจะมีเมนู AI Watch Face ถ้าคุณใช้รุ่น GS3 นี้นะฮะ ใส่คำสั่ง prompt เข้าไปได้ แถมเลือกสไตล์ได้ด้วยนะครับสมมติผมลองยกตัวอย่างให้ดูสักอย่างหนึ่งนะฮะ ผมตั้งเป็นแนวสไตล์ cyberpunk นะฮะ แล้วผมก็เขียน prompt ลงไปว่า Robotic Green Eyes Cat นี่อยากได้แมวนะฮะ ตาสีเขียว แล้วก็มีความเป็น robotic หน่อยๆ สไตล์ cyberpunk เขาก็จะ gen ภาพออกมาให้ 4 ภาพแบบนี้เลยนะฮะ พอเราเลือกภาพที่ถูกใจแล้วนะครับ เขาก็จะ crop ภาพนั้น และเอาไปทำเป็น Watch Face ให้เรานะครับ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้อีก จะเลือกเป็นรูปแบบนาฬิกา เป็นแบบดิจิตอล หรือแบบเป็นเข็ม เลือกสีใส่ข้อมูลลงไปในหน้าปัดนะครับ ไม่ว่าจะโชว์ stat การเดิน อัตราการเต้นของหัวใจ หรือปริมาณแคลอรี่ที่เราลดลงได้ในวันนั้น เสร็จแล้วกด sync ครับ เพียงเท่านี้หน้าปัดที่สร้างจาก AI ก็จะไปโชว์อยู่บนสมาร์ทวอทช์ของเราเลย แล้วบนตัวแอปนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ Shark GPT ได้ด้วย แต่จะเป็นแบบพิมพ์นะครับ คือตอนอยู่บนสมาร์ทวอทช์เนี่ยเราจะเป็นแบบการโต้ตอบด้วยเสียงใช่ไหมครับ แต่พออยู่บนแอปจะเป็นแบบพิมพ์แทน อยากคุยอะไรกับ Shark GPT คุยได้เลยครับ คุยเข้าไปเดี๋ยวเขาก็ตอบออกมาเป็นเทคนี่ทำได้ 2 แบบเลย ได้เวลาบอกราคาทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นที่ Black Shark GS3 ก่อนนะครับ ราคาปกติของเขาเนี่ย 3,590 บาท ลดพิเศษเหลือ 2,990 บาท แล้วช่วงนี้แถมสาย Woven Strap อีก 1 เส้นด้วยนะครับ มูลค่า 690 บาท ในขณะที่ Black Shark GS3 Sport นะครับ ราคาปกติ 2,990 บาท ลดพิเศษเหลือ 2,590 บาท แถมสายซิลิโคน strap ให้อีก 1 เส้นมูลค่า 690 บาท ไหน ๆ ก็มาแล้วนะครับ วันนี้ขอแนะนำสมาร์ทวอทช์อีก 2 รุ่นของ Black Shark แถมให้แบบสั้นๆ ตอนท้าย Black Shark A3 ตัวนี้สเปคจัดเต็มในงบหลักร้อย เป็นสมาร์ทวอทช์วัสดุคุณภาพหน้าจอคมชัดแบตอึด ใช้งานได้สูงสุดถึง 14 วัน ฟังก์ชันครบๆ มีโหมดกีฬา มีโหมดตรวจวัดสุขภาพ จากราคาปกติ 1,499 บาท เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นไม่ถึงพัน และอีกรุ่นหนึ่งคือ Black Shark Watch X นี่คือสมาร์ทโฟนอยู่บนข้อมือคุณเลย เป็นสมาร์ทวอทช์ที่มีความเป็น Android อยู่ในตัวนะครับ ใส่ซิม 4G และใช้งาน Wi-Fi ได้ด้วย เล่นเกมได้ ดู YouTube ได้ เล่นโซเชียลมีเดียได้ จากราคาปกติ 4,990 บาท เหลือเพียง 3,990 บาท แถมสายนาฬิกาซิลิโคน strap ให้ด้วย มูลค่า 490 บาท สมาร์ทวอชของ Black Shark ทุกรุ่นที่กล่าวไป รับประกัน 1 ปีเต็ม หาซื้อได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ Black Shark Thailand ใน Shopee Black Shark TH ใน Lazada Mall และร้านตัวแทนจำหน่ายไทยซูเปอร์โฟนทุกช่องทาง หรือจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางของพี่หลามนะครับ คลิกที่ตะกร้ามุมจอตรงนี้ได้เลย Black Shark GS3 Series The Game Changer เปลี่ยนให้เหนือกว่า Smart Watch ที่สายเกมเมอร์และสาย Extreme ไม่ควรพลาด